หน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์สัญจรเต็มรูปแบบนะครับในพื้นที่จังหวัดลำปาง ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าครับ ที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง เอกอัครราชทูตนายชลิตมานิตยกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ครับพร้อมด้วยนายชัชวาลชัยบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นายสัตวแพทย์สอนทีปมากรนะครับ ปศุสัตว์จังหวัดลำปางและคณะร่วมกันตรวจเยี่ยมและก็ออกหน่วยบริการตรวจรักษาฉีดวัคซีนและทำหมันสุนัข ในโครงการสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์โดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดลำปางจัดขึ้น เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศ สนองพระราชปณิธานศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีครับ
สำหรับหน่วยแพทย์อาสาจุฬาภรณ์สัญจรเต็มรูปแบบในพื้นที่จังหวัดลำปางนะครับจัดขึ้นภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้านะครับก็มีกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการตรวจรักษาการฉีดวัคซีนรวมถึงการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวครับโดยมีประชาชนนำสุนัขและแมวมาเข้ารับบริการรวมถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับรวมถึงมีการฝึกอบรมโครงการแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าในชุมชนด้วยนะครับ